อย่างเลยแต่พอรอบที่สองมาถ่ายของเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดตู้เย็นก่อนเลย นี่เขาแบบน่ารักมากอ่ะเออเราจะเอานมนมไปก่อนก็ได้อ่ะไม่เป็นไร เก็บ เก็บนะต่อไปอันที่สอง มามาเลยเอามาเอามาสิเอ้าอะไรเนี่ย อ๋อก็คือต้องดูโฆษณาก่อนนะ มาเราจะใส่เป็น อ่าอะไรเนี่ยช็อกโกแลตใช่ไหมเป็นเหมือน ช็อกโกแลตแสนอร่อยอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาเรียกว่าช็อกโกแลตอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เราต้องหลบละ เอ้าจีทำไมล่ะแป๊บนึงนะ อ่ะนี่คือ take ที่ห้าร้อยก็คือจีจี้เขาก็ยังเคลียร์งานไม่เสร็จก็มาของานต่อไม่เป็นไร โอเคเราจะพยายามลบนะ โอเคจีส่งมาให้แล้วเดี๋ยว เราจะไปทำให้จีนะจ้า แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปทำให้จีเดี๋ยวเรามาทำใส่ตู้เย็นกันต่อแป๊บนึงนะคะทุกคน มากันค่ะทุก มากันค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็เคลียร์กับจีเรานะว่าเออแป๊บนึงดิ ก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะว่าทำไม่ได้ นะมาปึ๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคปึ๊บ อย่างเงี้ย มันไม่ปลื้มตลอดเวลาอะไรเงี้ย มาเขาทำให้เราไม่ปลื้มเองนะทุกคน จิ๊บจิ๊บอ่ะโอเค จิ๊บจิ๊บจิ๊บ น่า รัก ต่อไปอันนี้นะคะเราจะอ่ะเดี๋ยวต้องดูวิดีโอนะคะทุกคน อ่ะ ก็คือทุกอันจะต้องดูวิดีโอนะเราจะใส่เป็นขนมแล้วกันนะเอาเอาเอา sprinkle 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 แล้วกันจิ๊บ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 วางง่ายดีนะ sprinkle เนี่ย อุ้ยเก็บ เก็บนะคะมาเดี๋ยวเราไปเอาช่องต่อไปกันเดี๋ยวขอไปดูดูแป๊บนึงนะไป มาค่ะทุกคนเมื่อกี้คือเราจะใส่ sprinkle ไปอีกนะคะ มันใส่ง่ายแล้วมันก็แบบช่องมันก็ใหญ่มันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยดีอะแป๊บนึงนะเราจะเอาอันเก่าออกมา เราจะเอาอันเก่ามาแล้วเราก็จะเอาออก เพราะว่ามันดูแบบมันไม่พอนะนะมันไม่ใช่อันของมัน มันไม่ใช่อันของมันเนาะ เราจะเอา sprinkle อันเก่า เนี่ยเก็บใส่เข้าไป ตับ ตับแบบนี้นะ มาค่ะทุกคนเมื่อกี้เราไปดูช่องแล้วเรารู้แล้วเขาเหมาะกับอะไรก็คือเหมาะกับช่องนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไปไปก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันตอนเรียงอันนี้เสร็จแล้วกันเนาะไป อ่ะก็ได้แล้วเนาะก็ไม่เต็มก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ มาเราไปอันต่อไปกันเลย แต่วันนี้นะก็จะใส่อันนี้ จึบจึบเป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นถ้วยนะ นี่ใส่เข้าไปเลย มาเราก็จะใส่ให้หมดเลย นะเราก็จะใส่ให้มันเต็มเลยนะ ใส่ข้างบนใส่ข้างล่างใส่ข้างหน้าใส่ข้างหลัง ใส่พร้อมๆกัน จุ๊บจุ๊บจุ๊บพอดีเป๊ะอันนี้ก็น่าจะแบบตัวต้องดูก่อน ดูความพอดีนะจ๊ะมาอันต่อไปกันเลย อ่าอันนี้เอาไหนดีอันนี้อันนี้ จุ๊บจุ๊บอันนี้น่าจะอันล่างมั้งไม่รู้ลองใส่ไปก่อนนะ เพียได้ได้พอดี พอดีเป๊ะปังกำลังเวอร์เอา มาค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็งงไปแป๊บหนึ่งนะคะว่าเออทำไมอันเดิมๆไม่ได้ทำไมอันนี้มันมาได้เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อน ไว้ที่หลัง เอา มันยังไม่เสร็จ ไอเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็คือคลิปหน้านะใครอยากชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ